หาคนล่ารีเวนทานด้วยครับ เล่น หมัดสายฟ้า ผลแมกมาตื่น นี่ ตื่นทุก skill โอ้อันนี้นะครับคำแจ้งเตือน แล้วก็ หมัดสายฟ้ามาเตอรี่ประมาณนี้ คือโอเด้นผมไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าผมเล่นนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ผมเล่นสาย ผล ผมหาคนล่ารีมันทานครับ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนผมจะล่าได้ไหมแต่ ขอสักประมาณ4 คนไม่สิ3พอครับ3 คนพอ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะล่า จะบอกให้ ถ้ามีใครอยากจะล่า อันนี้เลยครับ เขาเรียกว่า อะไรนะ ทัก เฟซมาเดี๋ยวผมขึ้นให้อ่ะ อันนี้นะโอเค อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ